ครับก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับช่อง Bao rin นะครับ ตอนนี้ก็เป็นถนนพระราม2ขาเข้านะครับอยู่ในเขต จังหวัดสมุทรสาครนะ วิ่งทางคู่ขนานอยู่นะครับ ผมจะเข้าไปดู บรรยากาศในตัวเมืองสมุทรสาครนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ใน ตัวจังหวัดนะครับสมุทรสาคร ด้านซ้ายนะครับตลาดกลางกุ้งนะครับ ไม่มีคนงานเลยนะตลาดกลางกุ้ง โอ้เงียบนะไม่มีคนงานเลยนะครับนี่ ปกติแล้วเขานั่งแกะกุ้งแกะอะไรกันเต็มเลยนะ ตรงตลาดกลางนะครับ ตลาดกลางนี่ก็คือว่าเป็นตลาดซื้อขายนะ ตรงนี้จะไปกระทุ่มแบนนะครับ ตรงไปนะครับกระทุ่มแบน ถนนเศรษฐกิจนะครับกระทุ่มแบนไปสาย4ไปพุทธมณฑลสาย4หนองแขมนะครับ นครปฐม ใช้เส้นตรงไปได้เลยนะครับ เส้นกระทุ่มแบนนะ ไปออกเพชรเกษมได้เลยนะ ผมจะขึ้นสะพานนะครับ วนขวาขึ้นสะพานเข้าไปตัวจังหวัดนะ เข้าไปดูสักหน่อยนะ ตัวจังหวัดสมุทรสาครว่า ตลาด วันอาทิตย์นะครับจะคึกคักหรือเปล่านะสมัยก่อนนี่ วันอาทิตย์นะครับในตัวจังหวัดสมุทรสาครนี่ โอ้ยรถนี่ ขยับไม่ได้เลยนะครับคนเยอะมากนะ ทั้งคนไทยทั้งคนพม่านะครับทั้งหนุ่มสาวชาวโรงงานนะครับ วันอาทิตย์นี่เป็นวันหยุดนะเขาก็จะ มาเที่ยวกันนะครับมาเที่ยวตัวเมืองกัน ตัวจังหวัดสมุทรสาครนะครับนี่เลี้ยวซ้ายเข้าไป ตรงทางเข้าจะมีเป็นรูปเรือนะครับ เรือสมุทรสาครนะ เข้าไปดูกันสักหน่อยนะครับ ตรงไปก็จะเป็นหอนาฬิกา ท่ามหาชัยกับท่าฉลอมนะครับ อันนี้เป็นสี่แยกนะครับ เลี้ยวซ้ายนี่ไปทางโรงพยาบาลสมุทรสาครนะครับ เป็นถนนเอกชัยนะที่วิ่งตัดกันนี้นะ ถนนเอกชัยนี่วิ่งมาจาก กรุงเทพนะครับ ผ่านถนน พระราม2ตรงมหาชัยเมืองใหม่แล้วก็ตัดเข้ามาตัวจังหวัดสมุทรสาครนะครับแล้วก็ วิ่งไปทางขวาไปสิ้นสุดที่ ใกล้ๆตรงข้ามกับตลาดไทยนะครับถนนพระราม2เหมือนเดิม ส่วน จะเข้าไปทางกรุงเทพนะครับสามารถเลี้ยวซ้ายเข้าเส้นเอกชัยก็ได้นะ คำขวัญของจังหวัดสมุทรสาครนะครับ เมืองประมงดงโรงงานลานเกษตรเขตประวัติศาสตร์นะครับ หัวมุมด้านซ้ายก็จะเป็น สถานีตำรวจภูธรนะครับ ตัวเมืองสมุทรสาคร เข้าเขตเทศบาลนะครับ นครสมุทรสาคร ด้านขวาเป็น เป็นวิทยาลัยเทคนิคสมุทรสาครนะครับ นี่ครับเขามีขายของ ด้านซ้ายนะครับริมถนน ก็เป็นประจำนะครับสำหรับวันอาทิตย์นะวันเสาร์ผมไม่รู้นะ วันอาทิตย์นี่มาทีไรก็จะเห็นเขา ขายของกันนะครับ ขายเสื้อผ้าขายของใช้ ฝั่งขวาก็จะเป็น ศาลาว่าการนะครับ จังหวัดสมุทรสาครแล้วก็เป็นศาลจังหวัดสมุทรสาครนะ ตรงกลางก็จะเป็นคลองน้ำนะครับ เมื่อก่อนนี่เป็นน้ำพุนะ คลองน้ำตรงกลางนะครับ อันนี้มีการ เทคอนกรีตใหม่นะครับทำพื้นถนนใหม่นี่ครับก็จะมีรถสองแถวนะครับ สองแถว6ล้อแบบนี้นะครับวิ่งมา จากหลายๆหมู่บ้านหลายๆเขตนะครับ มาจากกระทุ่มแบนก็มีนะ ทุ่งครุ หรือว่าคลองคุนะครับน่าจะเป็นคลองคุนะ ด้านหน้าจะเป็นหอนาฬิกานะครับ เป็นท่าเรือมหาชัยนะ ท่าเรือมหาชัยข้ามไปท่าฉลอมนะ อันนี้ผมจะเลี้ยวเข้าตลาดนะครับไม่รู้ว่า จะออกได้ตอนไหนนะครับนี่รู้สึกว่ารถติดด้วยนะ บรรยากาศของ อำเภอเมืองสมุทรสาครนะครับ โอ้ถ้าเข้าไปนี่ออกยากแน่ๆเลย ไม่เข้าดีกว่านะครับวนออกดีกว่า ถ้าเราไปตรงนี้นะครับก็จะไปลานจอดรถนะ นี่เป็นสวนสาธารณะนะครับ ก็จะเข้าไปตรง ลานจอดรถแล้วก็เป็นศาลหลักเมืองนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นท่าเรือนะครับนี่ ท่าเรือมหาชัยนะครับ ท่าเรือลอยอังคาร <laughs> ใครที่จะ มาลอยอังคารกระดูกก็ เขามีรับจ้างด้วยนะครับ โอ้น่าจะมีงานนะครับมีงาน อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับนี่งานกาชาดหรือเปล่าหรือว่างานอะไรนะครับ มีดนตรีมีร้านขายของ ฝั่งขวานี่ก็เป็น ศาลหลักเมืองนะครับ ถ้าใครที่จะมาซื้อของซื้ออาหารทะเลนะครับเอารถมาจอดตรงนี้ได้นะ เดี๋ยวผมจะวนไปทางนู้นก่อน ผมไม่จอดนะครับแต่ว่าจะวนดูเฉยๆ ผมไม่จอดครับป๋า ผมไม่จอด จะออก ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวโยกออก ลุงเขามาโบกให้นะครับตรงไหนมีที่ว่าง แกก็จะมาโบกให้นะครับ ผมบอกเขาว่าผมไม่จอดนะครับก็แค่วนมาเฉยๆ มันหักเลี้ยวไม่ได้ <laughs> รถมันคันใหญ่ อันนี้คือที่จอดรถนะครับที่ใครจะมาซื้อของกินนะครับอาหารทะเลหรือปลาหมึกปลาทู เนื้อปู อะไรทุกๆอย่างนะครับมีเยอะเลยอาหารทะเลอาหารสดอาหารแห้งนะ หนุ่มสาวโรงงานเขาก็จะมาเที่ยวกันนะครับ ตรงนี้เป็นป้อมนะนี่เป็นป้อม มีปืนใหญ่ปืนโบราณด้วยนะครับมีแม่ค้าพ่อค้าขายของ นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับเป็นลานจอดนะ สามารถเอารถมาจอดได้นะครับ ฝั่งขวาเราก็จะเห็นเป็น วัดนะครับน่าจะเป็นวัดป้อมนะครับ นี่คือตัวจังหวัดสมุทรสาครนะครับแต่ว่าผมไม่ได้เข้าไปในตลาดนะ ดูแล้วรถจะติดนะครับติดรถที่เอาของมาลงติด คนมาเดินซื้อของนะครับเป็นปกตินะวันอาทิตย์ ถ้าเราขับรถเข้าไปทางตลาดไปทาง สถานีรถไฟ มหาชัยเนี่ย เราต้องใช้เวลานะครับรถติดต้องค่อยๆไหลไป แต่ว่าคนจะเยอะมากเลยข้างในนะ เอาไว้โอกาสหน้านะครับจะนั่งรถไฟจากบางบอนนะครับ มารีวิวให้ดูกัน ก็จะวนออกไปเลยนะครับ นี่คือ เป็นบรรยากาศของวันอาทิตย์นะครับท้องฟ้าก็สลัวสลัวนะครับไม่มีแดด ตรงนี้ก็เป็น ถนน สามารถที่จะออกซ้ายไปพระราม2ไปสมุทรสงครามนะครับ เลี้ยวขวาก็ จะเข้าไปทางกรุงเทพนะครับ สมัยก่อนนี่ผมก็มาทำงานอยู่สมุทรสาครนะครับ หลายปีอยู่เหมือนกันนะ ถือว่าในตัวเมืองนี่ ไปหมดนะครับในซอกในซอยนะ ตอนนี้ก็ไม่ได้มาอยู่แถวนี้แล้วนะครับ ก็ นานๆมาทีนะ ก็เป็นจังหวัดเล็กๆนะครับสมุทรสาครแต่ว่าทางเป็นจังหวัดที่มีโรงงานอุตสาหกรรมเยอะนะครับ มีการทำประมงมี เป็นโรงงาน เยอะนะครับเยอะมากเลยนะ จังหวัดไม่ใหญ่นะมีประมาณ3อำเภอนะครับ ตอนนี้เราก็มาที่สี่แยก เหมือนเดิมนะครับถนนเอกชัยนะครับข้างหน้านี้ เลี้ยวซ้ายนี่ไปทางตลาดทะเลไทยนะถ้าเราเลี้ยวขวาเราจะไปกรุงเทพนะครับ ถนนเอกชัย นี่รถที่มาจากถนนเอกชัยนะครับ โรงพยาบาลสมุทรสาครนี่ จะอยู่ทางด้านขวานะ เดี๋ยวก็จะเข้าไปทางกรุงเทพนะครับนี่เป็น ทางออกมาจากตัวเมืองนะครับ ถ้าขึ้นสะพานนะครับออกซ้ายขึ้นสะพาน แล้วก็ลูกศรจะบอกว่าตรง ไปตามลูกศรนะครับก็จะมี สมุทรสงครามกระทุ่มแบนแล้วก็กรุงเทพนะครับ นี่นะครับสมุทรสงครามเพชรบุรีนะครับตรงไปออกถนนเพชรเกษมตรงไปออกถนนพระราม2นะ มาทางนี้ก็จะกระทุ่มแบนนะครับ กรุงเทพนะ เลนซ้ายนี่จะออกซ้ายไปกระทุ่มแบนนะครับ เลนขวานี่จะเข้าไปกรุงเทพนะครับ นี่เราก็ข้ามมาตรงนี้ก็ เป็น งานก่อสร้างถนนพระราม2นะครับก็จะเห็นเป็น จุดที่เขา ก่อสร้างทางยกระดับนะครับถนนพระรามที่2ออกซ้ายนะครับก็จะไปกระทุ่มแบนนะ ไปทางหนองแขมนู่นเลยนะพุทธมณฑลสาย4นครปฐมนะครับ นี่มาทางนี้ก็จะเข้าไปกรุงเทพนะครับ ป้ายก็บอกอยู่แล้วว่ากรุงเทพนะ เป็นถนนพระราม2ขาเข้านะครับ ออกมาจากตัวเมืองสมุทรสาครนะครับ รีวิวให้ดูกันอีกนะครับนี่ ทั้งฝั่งขาออกแล้วก็ฝั่งขาเข้ากันเลยนะ ครับคลิปนี้ก็จะขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราก็ไปต่อกันอีกนะครับ ในคลิปต่อไปนะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ